เบื่อไหม
เบื่อไหม เบื่อไหม
เบื่อไหมที่คิดไม่ออกว่าจะเรียนอะไร สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา ถูกใจกับหลักสูตรที่ชอบ ตอบโจทย์อาชีพที่ใฝ่ฝัน ถ้าคุณชอบการจัดการ ถ้าคุณชอบการบริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ขอแนะนำหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ HRMD
แต่เดี๋ยวก่อน คุณอย่าเพิ่งลุกจากหน้าจอไปไหน คุณรู้หรือไม่ การจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คืออะไร
การจัดการคือ การใช้กลยุทธ์ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่ามากที่สุดในองค์กร นั่นก็คือ บุคลากรในองค์กร ตลอดจนการวางแผน การจัดการองค์กร และการสรรหาบุคลากร ส่วนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้นก็คือ การพัฒนาระดับขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน โดยใช้วิธีการฝึกอบรม การให้ความรู้ การจัดโปรแกรมการพัฒนาให้ได้รับความก้าวหน้าในอาชีพสำหรับอนาคต
สาขาวิชาการจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ Human Resource Management and Development หรือชื่อย่อ HRMD หลักสูตร 4 ปี คุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา เป็นผู้สำเร็จการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า ไม่จำกัดอายุ ย้ำ ไม่จำกัดอายุ และสำหรับผู้ที่จบวุฒิปวส ด้านบริหารธุรกิจทุกสาขา เรามีหลักสูตรเทียบโอนให้ด้วยนะคะ คุณรู้หรือไม่ สาขาวิชาการจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
สาขาของเราจัดเต็มทั้งหลักสูตร มีรายวิชาที่ทันสมัย จากคณาจารย์คุณภาพที่มากประสบการณ์ ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน อาทิเช่น วิชาการวางแผนอัตรากำลังคน การสรรหาคัดเลือก การพัฒนาภาวะผู้นำและทีมงาน การบริหารค่าตอบแทน ระบบสารสนเทศและซอฟต์แวร์ประยุกต์
โอกาสดีๆ ที่จะเรียนรู้ประสบการณ์จริงจากพี่สู่ใจน้อง ได้ทั้งกิจกรรมต่างๆ ฝึกปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง นอกเหนือจากในตำราเรียน
ดิฉันได้เข้ามาศึกษาในสาขาวิชาการจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทำให้ดิฉันได้เข้าใจว่า ถ้าเราเลือกเรียนในสิ่งที่เราถนัด จะทำให้เราสามารถนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆนำไปต่อยอดและประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
ผมมั่นใจอย่างมากว่าทุกคนที่กำลังศึกษา หรือกำลังตัดสินใจ จะได้พบกับการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ที่เน้นการปฏิบัติจริง ขอย้ำ เน้นการปฏิบัติจริง และไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
สุดท้ายนี้ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และมาเป็นครอบครัว HR ด้วยกันนะคะ
และมาเป็นครอบครัว HR ด้วยกันนะคะ
หากสนใจรับข่าวสารเพิ่มเติม หรือสมัครเรียน มาดูได้ที่เว็บไซต์ pnru.ac.th หรืออีกช่องทางแฟนเพจ Facebook หลักสูตรบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มลพ. พระนคร ดูข่าวสารเพิ่มเติมได้เลยนะคะ